สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มันจะมีเงาของแสงสะท้อน แสงสะท้อนของหลอดไฟนะคะ ทานตำแตงยำดึกค่ะยำข้ามจ้า ทานก่อนไปรับลูกนะจ๊ะ วันนี้ใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศสุกอ่ะอีฉันจะกินเป็นลูกๆนะคะ ตรงนี้มะเขือเทศมันส้มๆ สีส้มไม่ค่อยแดง ก็เลยเอามาตำ เปรี้ยวๆอร่อยดีค่ะ เมื่อกี้กินนี้ไปค่ะ กินไก่ทอดไปก็เลยเลี่ยน ก็เลยมาตามยำดึกค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงได้ไปรับลูกแล้วค่ะ สองทุ่ม ก็เลยว่ากินก่อนไปรับลูก ถั่วสดมากเลยนะคะ ถั่วของคุณแม่ คุณแม่ปลูกมา เก็บใหม่ๆสดๆ ฟังเสียงนะคะ สดมาก กรอบมาก คุณแม่อายุหกสิบแล้วค่ะ ก็ยังทำอยู่ แกไม่ค่อยชอบอยู่เฉยๆค่ะ แม่ฉันรวยกว่าฉันนะคะ เพราะแกไปสวนทำงานทุกวันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกของขายไปหาของขาย อีฉันแก่แล้วยังของเงินแม่ใช้อยู่เลย ใครจะเอาทำเมียไอ้แบบเนี้ย อุ๊ย ทำไมแม่แก่แล้วยังให้แม่ไปทำงานน่ะทำไมไม่เลี้ยงดูแม่ แม่ฉันรวยกว่าฉันอีกค่ะ ฉันยังขอเงินแม่ใช้อยู่เลย
กินอะไรอ่ะ
กินตำถั่วมาไหม ใช่ไหม นี่แม่ฉัน วันนั้นทำงานไปแต่สวน ปลูกผักขายขายผัก แกรวยแกมีตังค์ฉันไม่มีตังค์ชอบไปขอแกใช้ สมัยนี้นะจะให้ลูกเลี้ยงอะยากหน่อย แม่ต้องเลี้ยงลูกจนแก่เฒ่าอ่ะ
แล้วมันจะมันจะเนี่ย
มันก็อย่างเดียวทุกอย่าง อืมเนาะ โอเค ให้นี้ก่อนนะเดี๋ยวคุยธุระกับแม่ก่อน